สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยใจไทยค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกลุ่มแม่บ้านในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งจะถือเป็นพลังมวลชนสำคัญในการร่วมกิจกรรมกับภาครัฐ ซึ่งจะมีกลุ่มใดบ้างนั้นเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
แม่บ้านในพื้นที่จังหวัดยะลาคือกำลังพลอีกภาคส่วนที่ได้ร่วมขับเคลื่อนพลังประชาชน ในการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งทางกอรมน ก็ได้ให้ความสำคัญ และได้มีการร่วมสนับสนุนให้กับกลุ่มแม่บ้าน ที่ได้มีการรวมตัวกันเพื่อประกอบอาชีพทำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเพื่อจำหน่าย เสริมสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่ม เพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัวตนเอง และยังนำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมาออกร้านจัดจำหน่าย เมื่อมีการจัดกิจกรรมออกร้านของจังหวัด จนได้รับรางวัลเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดอีกด้วย ซึ่งกอรมนก็ได้ร่วมกับหน่วยงานราชการในการสนับสนุนงบประมาณในด้านต่างๆ เพื่อจัดสรรเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ตามความต้องการของกลุ่มแต่ละกลุ่ม อาทิ การจัดสร้างอาคาร และการจัดซื้ออุปกรณ์การตัดเย็บให้กับกลุ่มสตรีผ้าคลุมผม การสนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์ภาชนะในการทำขนมให้กับกลุ่มทำขนมไทยเป็นต้น ซึ่งการสนับสนุนจากภาครัฐ จะเป็นการสร้างกำลังใจ และสร้างโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีอาชีพ มีรายได้ สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ที่จะเกิดเป็นความรักความสามัคคีนำพาสันติสุขกลับมาสู่ประเทศชาติค่ะ
ณขณะนี้เราก็มาที่บ้านสีเซะก็มาดูแล เอางบประมาณเล็กๆน้อยๆมาลงมาสร้างให้กันแบบนี้ครับพี่น้องก็ได้ปลื้มใจแล้วก็ช่วยกันทำถ้าว่า ทุกคนแม่บ้านทุกคนได้มีอาชีพได้มีรายได้เขาก็จะมีความสุขนะครับ
เริ่มแรกนะคะดิฉันมีทั้งสมาชิกทั้งหมด 14 คน ได้ของบประมาณจากพัฒนาเคลื่อนที่ นะคะแล้วท่านก็ให้มาอุปกรณ์เหล่านี้ให้กับพวกดิฉันทำงานค่ะ อย่างขอบคุณ <laughs> ทั้งหน่วยงานและก็ทั้งทหารพรานที่มาช่วยพวกเราตลอดเราขาดเหลืออะไรเขาก็บอกเขาเขาก็จะส่งรถส่งอะไรมาช่วยพวกเรา
กลุ่มของเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผ้าคลุม เพราะต้องใช้ในกิจวัตรประจำวัน ก็เลยริเริ่มตั้งกลุ่ม แล้วก็หน่วยทหารพราน 4716 ได้ให้การสนับสนุนตรงนี้กับ ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ทางเทศบาล ได้เข้ามาช่วยในตรงนี้
แต่งเติมใจให้เป็นสีขาวฟื้นความหวังสู่วันสดใส เปี่ยมพลังสร้างสรรค์วันใหม่ให้สังคมไทยสวยงามถักทอฝันเพื่อวันพรุ่งนี้ได้เป็นจริงอย่างใจต้องการ ด้วยหัวใจ ที่ขาวสะอาด
คุณผู้ชมคะการรวมพลังของกลุ่มแม่บ้านในพื้นที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลา ถือเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชน เพราะนอกจากจะทำให้สมาชิกสามารถพึ่งพาตนเองได้แล้วนะคะ ยังถือเป็นแบบอย่างที่ดีในการให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ได้มาศึกษาเรียนรู้ดูงานได้อีกด้วยค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ